สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 25 มกราคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆของวันเสาร์นะครับเนาะ วันเสาร์ วันพักผ่อนของใครหลายคนนะครับ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ FC ที่เป็นของฮานอยนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้าลงแนวทางรัฐบาลไทยไปแล้ว เป็นของคุณลุงใจดีนะครับเนาะ ใครรอแนวทางคุณลุงใจดี คุณลุงใจดีก็เข้าไปรับชมได้เลย ลุงใจดีงวดที่แล้วก็แม่นครับเนาะ แม่นมาก เข้าตัวเน้นเลยนะครับเนาะ งวดที่แล้ว คลิปนี้ได้มาแล้วนะครับเนาะ ลงไปแล้ว ใครเป็นคนรัฐบาลเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ <coughs> ส่วนคลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับเนาะ ให้คอฮานอย ศึกเล็ก ศึกเงินร้อยเงินพัน ฆ่าเวลารอศึกใหญ่นะครับ ศึกใหญ่ก็เสาร์หน้านะครับเนาะ เสาร์หน้า ตอนนี้ก็ศึกฮานอยไปก่อนนะครับเนาะ ฮานอย ศึกเล็ก ศึกเงินร้อยเงินพัน ไม่รู้ว่าฮานอยช่องจีนเขาหยุดหรือเปล่าไม่รู้ครับเนาะ ถ้า FC รู้ก็ทักมาบอกด้วยนะครับเนาะ จะได้ไม่ต้องลงคลิปนะครับ บางทีเช็คตามข่าว บางทีก็ข่าวไม่ค่อยชัวร์นะครับเนาะ บางที่ก็มี บางวันก็บอกหยุดวันนั้นวันนี้ บางทีก็บอกไม่ค่อยตรงกันนะครับเนาะ ก็วันนี้ลงไปก่อนนะครับเนาะ ลงไปก่อน สำหรับคอฮานอยนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ที่สวนที่ป้อมพระจุลนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็มานั่งกินขนมนมเนยริมเจ้าพระยานะครับเนาะ จะมีที่นั่ง ก็ซื้อขนมนมเนยซื้อน้ำมานั่งกินนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนกลับบ้านนะครับเนาะ เหมือนเช่นเคย เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะ เปิดหูเปิดตาธรรมชาติบ้านเรา บางคนเนาะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนนะครับเนาะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ทำงานกลับบ้านก็เหนื่อย ไม่ได้ไปไหนก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะ ดูวิวสวยๆ เข้ากันไป ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานของฮานอยนะครับ ฮานอย รอบ 5 โมงนะครับ สองตัวล่าง 00 สามตัวบนก็ 406 เริ่มต้นพี่เขาก็เบิ้ลคู่มาเลยนะครับเนาะ รู้ว่าเราไม่ชอบเลขเบิ้ล พี่เขาก็คู่มาเลย สองตัวล่าง 00 สามตัวบนก็ 406 นะครับ 00 กับ 406 00เราไม่มีนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยเรียกเบิ้ล406เราก็ไม่มีนะครับเนาะไม่มี6ไม่มี0สักตัวเมื่อวานห่างไกลความเจริญครับเนาะเมื่อวาน รอบแรกนะครับ รอบ2 2ตัวล่าง08 3ตัวบนก็450นะครับ08กับ450 0เดินดีครับเมื่อวานเดินดีมาก ทั้งรอบแรกก็ทั้งบนทั้งล่างครับเนาะรอบ6 โมงก็ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันนะครับ08กับ50 0เดินดีครับเนาะ0เดินดียังไงก็08 05นะครับเนาะ08 05ของเราไม่มีนะครับเนาะ แต่ท่าน15นะเต็มๆนะครับเนาะ ของเราเกินไปแต้มหนึ่งครับของเขา50 05ของเรา51นะครับ เป็นตัวเน้นต่างหากครับเนาะเสียดายมาก เกินไปแต้มหนึ่งเสียดายอย่างแรงนะครับเนาะเสียดายอย่างแรงเลย ส่วน08เราไม่มีนะครับ8เราไม่มีสักตัว8มาที่รอบ1 ทุ่มนะครับรอบ VIP ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะรอบ VIP 2ตัวล่าง69 3ตัวบนก็382นะครับ69กับ382 69เราก็ไม่มีนะครับเมื่อวาน6ไม่มีสักตัว0ก็มีสักตัวนะครับเนาะ82เราก็ไม่มีนะครับ ห่างไกลความเจริญมากเมื่อวานหลุดนะครับเนาะเมื่อวานหลุด จากได้2เด้งไป ตัวนี้ไปเมื่อวานก็หลุดครับเนาะยังไม่ต่อเนื่องครับว่ายังไม่ปฏิดประต่อ วันนี้ลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ จับทางได้ไหม จะแก้มือได้ไหมหรือว่ายิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับ ก็วันนี้วันที่25มกราคมปี68ก็ เด่น9เด่น0นะครับ เด่น9เด่น9เด่น1นะครับเนาะพูดผิด เด่น9เด่น1 <coughs> จับคู่นะครับ1 2 1 4 1 5 5 2 5 4 9 1 9 2 9 5ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น9เด่น1จับคู่1 2 1 4 1 5 5 2 5 4 9 1 9 2 9 5นะครับ8คู่8คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่95 91แล้วก็15นะครับ95 91 15เน้นใน3คู่นี้นะครับเนาะ ก็ มาที่ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัว มีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม วันนี้มี295 291 215 254นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่295 291 215นะครับ295 291 215เน้นให้3ชุดนี้นะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่25 มกราคมปี68เร็วนะครับแป๊บเดียว25แล้ว แป๊บเดียวจะสิ้นเดือนครับเนาะแป๊บเดียวอีกอาทิตย์เดียว ความรู้สึกเหมือนปีใหม่เพิ่งผ่านมานะครับเนาะเร็วมากๆแต่ละวันแต่ละอาทิตย์นะครับ เร็วจริงๆแป๊บเดียว ใครตั้งใจจะทำอะไรก็รีบทำนะครับเนาะเวลาเร็วเวลาไม่รอใครนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ คนงบน้อย อยากลุ้นก็เขาจะงบแต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้วันละ3คู่นะครับเนาะเหมือนเดิม มี95 91แล้วก็15นะครับ95 91 15เน้นใน3คู่นี้นะครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้ ชอบบทนะครับแต่ชอบที่สุดคือ3คู่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ชุด3ตัวก็ ชุดเดียวกันนะครับกับชุด2ตัวนะครับเนาะชุด3ตัวแค่หลักร้อยมาวางข้างหน้าเฉยๆก็ประมาณนี้ แต่ถ้าไม่ชอบผมเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะบ่าวเสือเน้นไม่แม่น ก็เลือกคู่อื่นได้เลย นอกจาก9 นอกจาก91 95 15ก็ มีคู่ที่เหลือก็52 54ออกบ่อยก็จัดเลยนะครับเนาะจัดเลย14ก็ออกบ่อย จัดได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวถ้ามีจะชอบก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะชมเพื่อความบันเทิงไป รอวันต่อไปนะครับฮานอยมีทุกวัน แต่ไม่รู้จะมีถึงวันไหนนะครับเนาะเพราะว่าช่วงตรุษจีนเขาเคยหยุดนะเนาะแต่จำไม่ได้ว่าวันไหนก็ฝากไว้คลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ